แต่คนที่ต้องชุลมุนวุ่นวายกับพระเอกนางเอก ไม่ได้มีแค่ไอซ์พาริสที่รับบทเป็นเมทัศน์เท่านั้น ยังมีอีกหนึ่งตัวละครที่มาเด่นมาบ่อย ราวกับเป็นนางเอกอีกคนหนึ่งเลยทีเดียว
ปุ๊กกี้ปวีนุชค่ะรับบทเป็นพี่ปีค่ะ เป็นบ่าวของแม่นายเกสรค่ะ เป็นผู้หญิงที่สวย
คือแบบว่าเบาอะไรทำตัวสวย
เป็นบ่าวที่รักแม่นายมากๆ แล้วก็คอยตามติดทุกฝีก้าวแม่นายจะไปไหน พี่ปีจะต้องตามไปคอยดูแลเสมือนเป็นลูกคนหนึ่ง
เข้าฉากกับเบลล่าแทบจะทุกซีน ความซี้นี่ไม่ต้องพูดถึง เรียกว่าพากันบันเทิง ไม่แพ้ในหนังเลยทีเดียว
ไปดูไปดู
โอเคนะคะ I'm okay อ่ะ กลัวน้ำเจ้าค่ะ
อ๋อก็นะ
ว่ายน้ำไม่เป็นจ้ะ คือถ้าตกลงไปก็คือปล่อยตัวจ้ะ
ไปตัว
เราอยากว่ายน้ำเป็นปะ
ไม่อยากเจ้าค่ะ <laughs> ลายมากเบลจะผลักตกน้ำ
ไม่ได้ เห็นเบลพูดอะไรสักคำหรือยัง
นั่นน่ะสิ
กล่าวหาเรารักกันดีนะคะ
ใช่ค่ะ
น่ะ
นายกับบ่าวคู่นี้จะเรียกเสียงฮาหรือสร้างซีนประทับใจให้ผู้ชมได้อินไปกับความสัมพันธ์ แบบรักกันสวยๆของพวกเขาขนาดไหน ฝากไปให้กำลังใจในโรงภาพยนตร์กันด้วยนะเจ้าคะ